และแม่ทัพภาคที่ สอง ลงพื้นที่ตรวจติดตามความพร้อมในการรับทหารใหม่ผลัดที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกครับ พลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่สองพร้อมคณะเดินทางไปที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเพื่อตรวจความพร้อมของกระบวนการรับทหารใหม่ตามมาตรการป้องกัน Covid-19 โดยมีพลตรีคณทัศน์ชนะการผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม บรรยายสรุปความพร้อมนำชมขั้นตอนปฏิบัติในการรับทหารใหม่ผลัดที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดกาฬสินธุ์เข้ารายงานตัวเป็นทหารกองประจำการจำนวน แปดร้อยห้าสิบ นาย จากนั้นแม่ทัพภาคที่ สอง ตรวจเยี่ยมและติดตามความพร้อมในการเตรียมการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกองพันทหารม้าที่ หก กรมทหารม้าที่ หก ในพระองค์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ โดยแม่ทัพภาคที่ สอง ได้เน้นย้ำให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องปฏิบัติตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกอย่างเคร่งครัด ในกรณีที่ต้องมีการลงโทษทหารใหม่จะต้องเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกายเท่านั้น ห้ามมีการลงโทษที่ใช้ความรุนแรงอย่างเด็ดขาด และผู้ฝึกทหารใหม่ครูฝึกผู้ช่วยครูฝึกจะต้องดูแลทหารใหม่อย่างใกล้ชิดตลอดระยะเวลาการฝึกเพื่อให้ผู้ปกครองและญาติทหารใหม่ทุกคนมีความสบายใจคลายความกังวลและความห่วงใยบุตรหลานรวมทั้งให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับหมุนเวียนตรวจเยี่ยมตามห้วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ฝึกทหารใหม่ครูฝึกผู้ช่วยครูฝึกและน้องๆทหารใหม่ด้วยครับ